สวัสดีครับตี้ธนเวชนะครับจากเพจสาระความรู้เพื่อสุขภาพเจลเคกูดครับก็วันนี้นะครับมีคำถามนะครับจากทางบ้านถามเข้ามาว่าตัวผักโขมนะครับสำหรับผู้ป่วยไตเนี่ยสามารถที่จะทานได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือทานไม่ได้นะครับจริงๆแล้วตัวผักโขมนะครับจัดว่าเป็นอีกผักชนิดหนึ่งที่มีค่าโพแทสเซียมค่อนข้างสูงนะครับซึ่งสำหรับผู้ป่วยไตก็ไม่สามารถที่จะทานได้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวผักโขมก็จะมีค่าออกซาเลตสูงนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งในสาเหตุของนิ่วในไตได้นะครับสำหรับใครนะครับที่มีคำถามนะครับว่าผักนั้นผลไม้นี้ทานได้หรือไม่นะครับก็พิมพ์เข้ามาสอบถามที่ทางด้านล่างก็ได้นะครับหรือว่าจะสอบถามเข้ามาทาง ไลน์แอดก็ได้นะครับหรือว่าสอบถามเข้ามาทางแฟนเพจก็ได้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.